กับสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจากที่เล่นมานานหลายเดือนนะครับเราก็จะมาลองดูนะครับผมในการจัดนะครับผมอันดับตัวละครนะครับที่ติดนะครับผมแต่ละปานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปานวารีปานสนีอะไรพวกนี้นะครับผมเราจะมาจัดกันหมดเลยละกันนะครับว่าแต่ละตัวนะครับผมเก่งยังไงและทำอะไรได้นะครับและควรใช้หรือควรเล่นยังไงนะทุกคนนะและใส่ของอะไรดีที่สุดละกันนะทุกคนนะโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยละกันนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราขออนุญาตนะครับเริ่มที่ปานวารีกันก่อนเลยละกันนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งณตอนนี้ผมมีปานวารีทั้งหมด7ตัวละครนะครับผมเราขอเริ่มจากตัวล่างสุดกันเลยละกันครับผมคือซาบิโตะนะครับผมเพื่อจะได้ไปไวๆนะครับตัว SR กับตัว R และตัว N นะครับผมขออนุญาตไม่นับนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุดิบซะมากกว่าละกันนะครับโอเคเนาะเพราะว่ายิ่งเป็นตัว SR นะครับผมสำหรับบางคนนะครับรู้สึกว่า skill มันรู้สึกมันดีๆนะครับแต่ความจริงนะครับดาวนะครับจะอัพไม่ถึงประมาณเท่ากับตัวละคร SSR นะทุกคนนะตัวละคร SR จะมีดาวตันนะครับผมโอเคเริ่มที่ซาบิโตะนะครับผมซาบิโตะนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจะเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมและเอาไว้ล้วงได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมี skill เพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับจากที่อ่านมาเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ damage ไม่ค่อยแรงนะครับผมและรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าควรเอาตัวละครอื่นน่าจะน่าสนใจมากกว่าละกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครจะเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวละครตัวนี้เนาะของที่ใช้นะครับน่าจะเป็นได้หมดเลยผมเจาะกงเจาะเกาะนะครับหรือว่าจะเป็นเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับหรือว่าจะเป็น skill ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเล่นเลยละกันนะครับผมตัวละครต่อไปผมซากอนจินะครับตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นสายแทงนะครับซึ่งสำหรับผมนะครับเล่นได้เลยครับผมไม่ได้แย่เลยนะครับเป็นอีกแทงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็พอไปวัดไปวาได้เหมือนกันนะครับผมลองมาจากคิวจูโร่ร่างไฟนะครับผมร่างที่เป็นแทงเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้จุดเด่นของเขานะครับผมจะเป็นการที่ skill เขาเนี่ยผมจะมีโยยุนะครับผมสกัดนะครับผม combo เป้าหมายได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมทำให้เป้าหมายนะครับ skill ติดขัดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและรวมถึงเนี่ยผมจะมีเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับผมทำให้ตัวเองถึงมากขึ้นนะครับผมและก็เอาไว้ให้ตัวเองนะครับผมยืนค้ำได้อึดๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมแต่ถามว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมจะติด meta เป็นอันดับหนึ่งในตัวแท้งเลยไหมก็ไม่นะครับผมถ้าให้ผมเลือกนะครับผมก็จะเล่นเคียวจูโร่มากกว่านะครับเพราะว่าเคียวจูโร่นะครับจะมีแจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับแต่อย่างว่าครับผมตัวละครตัวนี้เป็นสายฟรีนะผมเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับได้เร็วที่สุดและรวมถึงนะครับผมได้อัพดาวง่ายที่สุดด้วยซ้ำนะครับผมก็เล่นไปถึงประมาณสัก 2-3 เดือนเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเคียวจูโร่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวละครตัวนี้ไม่ได้แย่เลยนะครับซึ่งของที่ใส่นะครับผมก็แนะนำว่าเป็นสายถึกทั้งหมดเลยก็ดีนะครับผมเพิ่มหลบหลีกอะไรพวกนี้แหละก็แจ่มมากๆเลยละกันนะผมใส่เป็นพวกแนวนั้นนะครับผมก็โอเคเลยเนาะ หรือจะใส่พวกแบบว่าเพิ่มความเร็วให้ตัวเองก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปยิ่งความเร็วเขาเยอะนะครับเขาก็สามารถถึกมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะหรือไม่ก็ใส่พวกของโกงๆนะครับอย่างเช่นเมื่อเริ่มแต่ละ turn นะครับจะฟื้นเลือดให้กับตัวเองนะครับหรือไม่ก็มีโอกาสตายนะครับแล้วก็จะฟื้นคืนชีพใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อยู่แล้วแหละสำหรับสายแทงเนาะทุกคนเนาะอย่างที่บอกไปครับตัวละครตัวนี้สามารถเล่นได้ในช่วงแรกๆเลยละกันนะครับหรือเล่นนะตอนนี้ 3-4 เดือนมาเล่นได้เหมือนกันนะครับถ้ายังไม่ได้คิวจูโร่จริงๆนะครับผมแบบผมเนี่ยผมได้คิวจูโร่มาดาวเยอะแล้วไงแบบถึงเลเวลตรงนี้แล้วไงผมก็เลยเล่นคิวจูโร่ไปนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยผมก็เลยเล่นมานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่มีคิวจูโร่นะครับก็สามารถเล่นตัวละครตัวนี้แก้ขัดไปก่อนได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะไม่แย่เลยครับผมเป็นตัวละครตัวต่อไปผมกิยูนะครับผมกิยูนะครับจะเป็นตัวละครที่ damage แรงนะครับ CC ป่วนนะครับเล่นอะไรก็โกงไปหมดดีไปหมดนะครับตัวละครตัวนี้ผมเก่งทุกโหมดเลยนะครับไม่มีอะไรมากผมโหดแน่นอนนะครับของที่ใส่นะครับก็เป็นความเร็วนะครับผม skill ใหม่ครั้งหนึ่งเจาะเกราะอะไรได้หมดเลยนะครับผมสามารถเลือกสรรใช้กันได้เลยนะครับผมดีหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับอย่างที่พูดไปครับผม damage เขาแรงครับและเขาสามารถตีตัวละคร2เป้านะครับที่แบบว่าโดนตัวหลังนะครับแบบโคตรดีอะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับและมีใบด้วยนะครับ skill เขานะครับมีแจกใบให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับและ skill เขาเนี่ยผมสามารถ ที่จะเพิ่มเป้าหมายที่โดนได้ด้วยนะครับอย่างเช่น skill เขาโดนแค่2คนใช่ไหมแต่ passive เขาจะทำให้โดน3คนก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งสำหรับผมเนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับผมแรงแน่นอนและควรใช้แน่นอนนะครับตัวต้นเกมที่ดีที่สุดเลยผมกล้าพูดเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นอีกรหัสหนึ่งผมมีตัวละครตัวนี้ผ่านทุกอย่างได้ง่ายขึ้นมากๆเลยละกันนะฮะเป็นตัวละครหนึ่งที่ควรหาอย่างยิ่งนะครับต่อไปผมชิโนบุนะครับชิโนบุจากที่ผมดูมานะครับเขามีเอฟเฟกต์นะครับที่จะเพิ่มความเร็วเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครสำรองได้ดีในโหมดพวกเนื้อเรื่องหรือว่าลง dungeon ต่างๆนะครับแต่ถ้าจะให้เขาดีที่สุดนะครับน่าจะเล่น arena โกงมากๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเริ่มต้นมานี่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้นะผมชาบชิโนบุนะครับถ้ามีตัวเขาเนี่ยผม speed ตัวละครทีมเรานะครับจะยิ่งดีนะครับผมและยิ่งเล่นแบบว่า top ๆนะครับมีตัวละครตัวนี้จะเพิ่มความต่างให้กับทีมคู่ต่อสู้มากๆเลยละกันนะครับในการแจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับผมและของที่ผมแนะนำให้ใส่นะครับน่าจะเป็นแบบว่าเมื่อเราฮิวเลือดให้กับเพื่อนๆนะครับผมเราก็จะเพิ่มนะครับผมมีโอกาสล้าง debuff นะครับผมและรวมถึงนะครับเริ่มแต่ละ turn นะครับก็จะล้าง debuff ให้กับตัวเองนะครับเนี่ยผมแนะนำใส่ของพวกนี้ครับเพราะว่าตัวละครของเขานะครับต้องเป็นตัวละครที่ใช้ skill ได้ทุก turn นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแนะนำว่าเป็นล้าง debuff จะดีที่สุดนะครับ และตัวละครเขานะผมไม่ได้เก่งแค่แจก buff นะผมจะมีฮิวเลือดให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ support ได้ทุกอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมก็อีกตัวละครหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะผมแต่ damage ไม่ค่อยแรงครับผมเป็นตัวละคร support เนาะตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทันจิโร่ร่างปานวารีนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ถามว่าดีไหมดีครับตัวละครตัวนี้เก่งไหมเก่งครับแต่ถามว่ามีตัวละครอื่นดีกว่าไหมก็มีครับก็คือกิยูนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าสามารถเล่นคู่ด้วยกันได้ไหมก็เล่นได้ครับในช่วงแรกนะครับเพราะว่า skill เขาแรงแน่นอนครับผม และยิ่งฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือคนในสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับตัวละครตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับจาก skill ของเขานะครับซึ่งจะเป็นการที่เพิ่ม buff ให้กับตัวเองเรื่อง damage ต่างๆคือทุกคนไว้ใจเขาได้แน่นอนนะครับและเขาไม่ได้มีที่ damage อย่างเดียวครับเขามี debuff ในการที่สามารถ stun เป้าหมายได้ด้วยนะครับโอเคอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้คุณคาดหวังเขาได้แน่นอนครับ damage เขาแรงแน่นอนและยิ่ง late game นะครับเขาไม่ตายนะครับและคนในสนามน้อยลงเท่าไหร่นะครับยิ่งแรงแน่นอนนะครับซึ่งของที่แนะนำนะครับผมก็ความเร็วนะครับผม skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งเจาะเกราะอะไรพวกนี้แหละทุกคนเพราะว่าตัวละคร damage จะใส่แนวๆนี้อยู่แล้วละกันนะครับผมต่อไปนะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าโอบาไนนะครับเป็นตัวละครใหม่อยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าที่อ่าน skill มาเนี่ยมันยังไม่ค่อยเก่งเว้ยทุกคนไอโอบาไนเนี่ยผมก็ขออนุญาตยังไม่ค่อยพูดอะไรมากมายละกันนะผมสำหรับโอบาไนละกันนะครับผมรอมันปรับ skill ก่อนละกันนะครับแล้วค่อยเจอกันอีกทีนึง <laughs> ตัวละครสุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็เป็นกิยูร่างที่2นะครับผมจะเป็นร่างของตัวละครเสาหลักแล้วนะครับผมใส่ชุดเสาหลักแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ damage นะครับมันแรงว่ะแต่ถามว่าแรงเท่ากิยูร่างแรกไหมก็เกือบเท่าแล้วกันมันก็จะสูสีกันมากผมลองเล่นและ10ตาเนี่ยจะแข่งกันมากๆเลยนะผม5ตาคือแบ่งกัน damage แรงที่สุด ซึ่งเก่งมากๆเลยนะครับและควรเล่นมากๆเรื่องของเขานะครับมี skill ที่สามารถลดพลังป้องกันเป้าหมายได้และเรื่อง damage เขาแรงมากๆนะครับและเป็นตัวละคร damage ที่สามารถยืนได้เหมือนกันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาจะมีเห็นไหมทุกคนลดอัตราความเสียหายให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับผมเลยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยละกันนะครับ และตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจะเป็นตัวละครที่จะลดพลังป้องกันให้กับตัวละครแนวหน้านะครับพวกตัวแท้งของเป้าหมายแหละทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นนั่นแหละครับผมและตัวละครของเขาเนี่ยผมก็จะมีแจกลดพลังป้องกันอะไรมากมายต่างๆนานานะทุกคนนะแล้วก็จะมีแจกตรงนี้ด้วยครับผมสำหรับ buff ความเร็วแล้วก็แจก debuff ลดความเร็วให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับและ buff สุดท้ายนะครับก็จะเป็น buff ที่ลดต้านทานเอฟเฟกต์ให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับทำให้เป้าหมายโดน damage อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นโดน debuff ได้ง่ายขึ้นนะครับและ damage ของเขาเนี่ยผมจะเป็น damage หมู่ด้วยสำหรับ skill ที่ 3 ของเขานะครับซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าเขาจะเป็นตัวละครที่ยืนได้นานมากๆและเขาสามารถปล่อย skill ได้เรื่อยๆได้ดีมากๆเลยละกันนะครับและผมบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับกิยูร่างเสาหลักนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ควรหานะครับแต่ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะยังไม่มีในเกมละกันนะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันจะมาช้าๆหน่อยละกันนะครับซึ่งตัวละครในเกมจะมีแค่5ตัวละครนี้นะครับไอโอบาไนกับตัวละครกิยูร่างนี้ยังไม่มานะครับก็เลยผมแนะนำว่าไปโฟกัสแค่5ตัวละครตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าจะเอา meta ไปเลยละกันนะครับผมก็แนะนำว่า ที่เล่นได้แบบดีที่สุดเลยนะครับแบบโกงๆ OP OP เลยนะครับคนใช้เยอะนะครับกิยูนะครับสองร่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างเสาหลักนะครับหรือว่าจะเป็นร่างนี้นะครับร่างพละนะครับผมชุดพละนะครับและตัวละครอีกตัวละครหนึ่งก็คือชิโนบุครับสามตัวละครนี้คือเป็น key หลักเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะเล่นนะครับแบบว่าเพื่อนๆขาดละกันนะครับก็ทันจิโร่ครับกับตัวละครซากอนจิครับก็สามารถเล่นได้ละกันนะครับผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถพลิกแพลงหรือว่าดัดแปลงได้เหมือนกันสำหรับซาบิโตะนะครับผมขออนุญาตรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ละกันนะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยละกันนะครับรู้สึกว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็โอบาไนนะครับจากที่ผมเล่นตอนนี้นะครับมันยังไม่ค่อยเก่งนะครับมันยังไม่ค่อย OP skill ยังไม่ค่อยเวอร์นะครับผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมต้องขออนุญาตเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะซึ่งของที่แนะนำนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับตัวละคร damage ก็จะมีแค่แบบว่า skill ใหม่ครั้งหนึ่งเจาะเกาะความเร็วอะไรพวกนี้แหละทุกคนเนาะ skill พวก sup เนี่ยผมก็จะเป็นแบบว่าขจัด debuff ต่างๆ สายแทงก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกความเร็วอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับเอามาขัด combo buff ฝ่ายตรงข้ามแล้วกันนะทุกคนนะซึ่งนี่ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมหรือว่าจัดอันดับนะครับผมแล้วก็จะเป็นการแนะนำนะครับผมสำหรับปราณวารีคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของเรานะครับผมสำหรับอันนี้ถ้าพูดงงๆไปต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดัดแปลงแล้วก็ไปแก้ไขจุดบกพร่องอะไรตรงนี้นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดวนไปวนมาอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ตอนนี้คลิปนี้นะครับต้องขอชี้แจงเลยละกันเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.